มันถึงเวลาแล้วนะครับที่ Mononoke จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขานั้นหลบซ่อนสายตา และความรู้สึกบนใบหน้า ผ่านการใส่แว่นตาอันนี้นะครับ นับเวลาเป็นปีๆที่เรามองไม่เห็นสายตาเขา มองไม่เห็นสีหน้าความรู้สึกเขาว่าเขารู้สึกยังไงนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาต้องถอดแว่นอันนี้ออก ลาก่อนนะ แว่นตาคู่ใจอันนี้ ขอบคุณที่กันแดดมาให้เรามานานแสนนาน เราจะไม่ลืมนายเลย ในเวลาที่เปิดเผยหน้าจริงของ Mononoke นะฮะ 1 2 3 และนี่คือหน้าจริงของ Mononoke นะครับ หลังจากถอดแว่นตาแล้ว จริงๆก็เคยเห็นแล้วนะอ่ะที่ต้องถอดแว่นจริงๆแล้วไม่มีอะไรมากนะครับ คือ Roblox มีการอัปเดตเข้ามานะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปที่เป็น Roblox VTuber ไปนะฮะ คือเป็นเรื่องของระบบ Dynamic Head นะครับ ระบบ Dynamic Head เนี่ยคือจะมีการขยับหน้าตา ในคลิปนั้นเนี่ยคือผมใช้เว็บแคมจับหน้าเรานะครับ แล้วก็หน้าของอวตารเราที่เลือกเนี่ยคือจะขยับตามที่เราทำหน้านะครับ เราหน้ายิ้มหน้าหัวเราะเขาก็ขยับตามเรานะครับ วันนี้ Roblox มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเรื่อง Dynamic Head เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ผ่านทางเว็บแคมไม่ได้ผ่านทางกล้องนะครับ คือหน้าตัวละครเราเนี่ยจะมีการขยับสีหน้าเองเลยนะฮะ และเผอิญว่าหน้าที่เราใช้อยู่เนี่ยหน้าที่ผมใช้อยู่นะครับ อันนี้ชื่อว่า Man Face นะครับ เนี่ยครับนี่คือหน้าของ Mononoke นะฮะชื่อว่า Man Face และที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ จะอยู่ในโหมดของ Classic Head นะครับ มี 3 หน้าให้เลือกทั้ง 3 หน้าอันนี้เป็นระบบ Dynamic Head หมดเลย คือมีการเคลื่อนไหวของสีหน้านะครับ ซึ่งมีหน้าที่ชื่อว่า Chisel Good Look นะครับ ซึ่งเป็นหน้าคล้ายๆกับ Man Face เลย ปกติแล้วหน้าเนี่ยคือจะเป็นการซื้อหัวกับหน้าแยกกันนะครับ แล้วก็เอามาแปะเพื่อให้เป็นหน้าของเรา แต่ว่าถ้าเป็น Dynamic Head อย่างนี้เนี่ยคือเป็นหน้าที่มาพร้อมหัวเลย คือเปลี่ยนหน้าไม่ได้นะครับ แต่ว่าหน้าอันนี้เนี่ยจะมีการขยับการยิ้มการหัวเราะการอ้าปากหลับตาอะไรอย่างนั้นนะฮะ เหมือนกันเลยใช่ไหมฮะ คล้ายๆกันแต่คิ้วไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แล้วฟรีด้วยนะครับ ทุกคนกดรับได้หมดเลย คือเขาบอกว่าหน้าอันนี้จะมีการขยับตาม emote ที่เราเลือกด้วยนะฮะ ผมมีอยู่ไม่กี่อัน อย่างนั้นซื้อเพิ่มหน่อย มีทั้งฟรีแล้วก็เสียเงินนะครับ นี่กระพริบตาด้วยเมื่อกี้ <laughs> นี่กระพริบตา คิ้วขยับ แต่ปากยังไม่ขยับนะฮะ emote ที่ซื้อมาเมื่อกี้ เริ่มจาก wave ปกติ เฮ้สวัสดีครับ อ้าปากด้วย <laughs> น่ารัก สวัสดีครับนี่ มีแบบแสดงความรู้สึกออกมา มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ไม่ใช่หน้านิ่ง ๆ นะฮะ เฮ้ย ชอบชอบ อันนี้ชี้คุณนะครับ ถูกต้องเลย แต่ไม่รู้ว่า Dynamic Head ที่เป็นตัวเว็บแคมเนี่ย มีอะไรอัปเดตหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้คือดีใจ <laughs> ดูคิ้ว คิ้ว คิ้วจะสูงไปไหน คิ้วเกือบติดผมอะคิ้ว เหนื่อย โอ้ดูหน้าครับหลับตาด้วยเห็นไหม ทำตาม emote ต่างๆนะฮะ แล้วแต่ที่เราเลือก ว่ามันดีมาก อันนี้คืออายนี่ไง หน้าเหมือนเลย เอ้ยใช้ได้ แสดงสีหน้าท่าทางได้ดีมากเลย อันนี้ โอ้โห กระดูกหักแล้วมั้ง นี่ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายฮะ movement ก็ว่า smooth แล้วนะ มีสีหน้าท่าทางด้วย ครบเลยครับตอนนี้ หน้ายิ้ม อันนี้ล่ะ Hero Landing นี่ อ๋อหน้าเครียดหน้าเครียดเมื่อกี้ หน้าเข้มหน้าเข้มเอ้าคิ้ว อ๋อยักคิ้วข้างหนึ่ง แล้วหายเข้าไปในผมเลย <laughs> คิ้วสูงมาก พอยืนเฉยๆก็กระพริบตานะครับ มีการขยับคิ้ว นี่เป็นไงครับ อันซ้ายนี่คืออะไรเนี่ย ขนขอบตาเหรอ คือจะทำให้เหมือนแบบเป็นดั้งใช่ไหม เป็นจมูก เออ ยังไม่มีจมูกเลยนะ อ่ะ หน้าต่อไปนะครับ หน้า default นะฮะ โอ้โห อันนี้ดูเรียบง่าย กระพริบตา มีแค่ตากับปากอันนี้ ไม่มีคิ้ว ดูเรียบง่าย อ่ะทำท่าสิ โบกมือ อ้าปากเหมือนกัน เห็นลิ้นด้วย อันนี้ โอ้ คล้ายกันคล้ายกัน หลับตา หลับตาแล้วก็ปากแบบเป็นขีดตรง ให้รู้สึกเหนื่อย อันนี้อาย นี่เห็นไหมปากต้องโค้งลง เหมือนเขินอาย ฮะ อันนี้ล่ะ <laughs> อันนี้คือหน้ายิ้ม ตอนยืดแข้งยืดขาเป็นหน้ายิ้ม Hero Landing ยิ้มด้วย อ๋อ คือหลีตาข้างหนึ่ง แต่ว่าไม่มีขนตา เอ้ย ไม่มีคิ้ว ก็เลยไม่เหมือนอันนู้นนะฮะ ระบบ Dynamic Head ก็ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่า Dynamic Head ที่เป็นเว็บแคมที่จับหน้าเราเนี่ย มันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะฮะ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ